ก็จะสาธิตการถ่ายเชื้อจากอาหารเหลวไปยังอาหารแข็งนะคะ อันนี้เราก็มีเชื้ออีโคไลนะคะ เราก็มี nutrient agar slant เสร็จแล้วเราก็เอา loop มา เผาจนกระทั่งร้อนแดงนะคะ เราก็ใช้อุ้งมือนะคะกับนิ้วก้อย แล้วก็นิ้วนางนะคะ ดึงจุกจากหลอดสองหลอดนี้ แล้วก็เผา เสร็จแล้วก็ลูปจุ่มไป เอาขึ้นมาหนึ่งลูป แล้วก็มาลากที่ ทิวนะคะ เป็นรูปฟันปลา ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเผาหลอดปากหลอดนะคะ แล้วก็ปิดเข้าไป แล้วก็เผารูเรา แต่ในกรณีที่นักศึกษาไม่ถนัดเนี่ย ก็อาจจะทำทีละหลอดก็ได้ ก็โดยที่เปิดหลอดเชื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้สาธิตใน อีกวิดีโอหนึ่ง โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ปิด การทดลองที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือการใช้ลูปถ่ายเชื้อจาก อีโคไล นะคะ ลงในอาหารแข็งค่ะ อันนี้ก็คือ อีโคไล ซึ่งอยู่ใน Nutrient Broth นะคะ คราวนี้วิธีการก็คือเริ่มต้นนักศึกษาก็ต้องเช็ดโต๊ะปฏิบัติการทุกครั้งนะคะ ก็จะสาธิตการเช็ดโต๊ะปฏิบัติการครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาก็ จุดตะเกียงนะคะ อ่าโอเค แล้วคราวนี้เราก็เตรียมหลอดที่เราต้องการถ่ายเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาหารอันนี้ก็เรียกว่า เอ่อ เอ็น เอ slant นะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะเอียง ซึ่งนักศึกษาเนี่ยได้ทำการทดลองมาแล้วในบทที่หนึ่ง การเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือลูป นะคะ ลูปก็ต้องเผาให้ร้อนแดง จนกระทั่งแดงเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็เผา ที่ด้ามด้วย เสร็จแล้วเราต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเย็นลง แล้วเราก็เตรียมหลอดสองหลอด ซึ่งเราต้องการถ่ายเชื้อ คราวนี้เทคนิคเนี่ยในการทำเนี่ยก็คือใช้นิ้วก้อยนะคะ กับอุ้งมือเปิดหลอดที่หนึ่ง แล้วก็ใช้ ตรงนิ้วนางนะคะ มาเปิดหลอดที่สอง ก็จะทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเบื้องต้นนักศึกษาไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะทำทีละหลอดก็จะง่ายกว่า โดยการที่นักศึกษาก็เปิดหลอดแรกก่อนที่เราต้องการจะถ่ายเชื้อไปนะคะ คือหลอดนี้มันอาจจะแข็งนิดนึง เราก็หมุนหลอดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เผา เห็นไหมคะ นี้เผาก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะไล่อากาศบริเวณรอบๆ แล้วก็ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์แถบนี้นะคะ เพื่อให้ปลอดเชื้อ เสร็จแล้วเราก็ใช้รูปนะคะ จิ้มลงไป นะ แล้วก็ก่อนจะปิดเราก็ต้องเผาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เราก็ปิด เสร็จแล้วก็เอาหลอดที่เราต้องการถ่ายเชื้อเข้าไปคือ เอ็น เอ slant มาสังเกตว่าอาจารย์จะต้องเผาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ เข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วให้นักศึกษาลากเป็นฟันปลาค่ะ ลากเป็นฟันปลาเพื่อให้มันมีพื้นที่ที่เชื้อเจริญได้เยอะขึ้น ก่อนปิดทุกครั้งนะคะ เปิดแล้วก็ปิดหลอดจะต้องเผา อ่านี้เราก็เผาลูปจนร้อนแดง อันนี้ก็เป็นการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราต่อไปนะคะ ข้อ สองจุดสอง ก็จะเป็นการถ่ายเชื้อนะคะ คือเชื้ออีโคไล นะคะ หรือ เอ่อ Pseudomonas aeruginosa ก็ได้นะคะ นักศึกษาก็เลือกเอา แล้วก็ถ่ายลงใน Semi-solid agar ค่ะ Semi-solid agar ก็คืออาหารซึ่งมีปริมาณ agar เนี่ย น้อยกว่าปกติ ปกติจะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็อาจจะเตรียมสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสาม นะคะ นักศึกษาก็ทำเหมือนทุกครั้งก็คือเช็ดโต๊ะนะคะ ก่อนที่จะเปิด ตะเกียงแอลกอฮอล์ เสร็จแล้วก็จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ของเรานะคะ คราวนี้เราก็สมมติว่าอันนี้เราจะถ่ายอีโคไลนะคะ อันนี้เป็น solid เอ่อ semi solid agar เราก็เผา needle นะคะ needle ก็เป็นปลายแหลมๆแบบนี้ เผา needle ให้ร้อนแดงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เอา เชื้อสองอันที่เราจะถ่ายเชื้อมานะคะ เราจะเปิดทีละหลอดหรือว่าเปิดพร้อมกันก็ได้นะคะ คราวนี้เริ่มต้นเราอาจจะเปิดทีละหลอดก่อน เราก็เปิดเชื้ออีโคไลมา ก่อนที่เราจะถ่ายอีโคไลเราก็ mix ให้เชื้อกระจายหน่อย อ่า ก็เผาที่ปากหลอดนะคะ แล้วก็ใช้ needle จิ้มลงไป เสร็จเราก็เผาที่ปากหลอดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดนะคะ เราก็เอาหลอดของ Semi Solid Agar มานะคะ อันนี้ก็ต้องเผาเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ แทงลงไปตรงๆค่ะ นักศึกษาจะสังเกตว่าอาจารย์แทงไม่ไม่สุด ก้นหลอดนะคะ เราจะแทงไปประมาณสองส่วนสาม แล้วก็ดึงขึ้น ตรงๆนะคะ เราก็ปิดฝา นักศึกษาก็ทำเช่นเดียวกันกับเชื้ออื่นๆที่เราต้องการทดสอบว่ามันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลกันว่าถ้าจุลินทรีย์เนี่ยเจริญออกจากรอยรากหมายความว่าอะไร ถ้าจุลินทรีย์ไม่เจริญออกจากรอยที่เรารากหมายความว่าอะไรนะคะ ค่ะ การทดลองอันนี้ก็จบแล้วค่ะ จุดสามนะคะ เป็นการใช้ไปเป็ดถ่ายเชื้อจากอาหารเหลวไปยังอาหารเหลวนะคะ โดยเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทดลองนี้นะคะ ก็คือ อีโคไล แล้วก็ ซูโดโมนาส นะคะ งานวิธีการเริ่มต้นนักศึกษาเช็ดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จุดตะเกียงของเรา นะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้ดีนะคะ คราวนี้วันนี้เราจะต้องใช้อุปกรณ์คือไปเป็ด อันนี้คือกระบอกใส่ไปเป็ด ซึ่งเขาอบฆ่าเชื้อมาแล้ว นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส สาม ชั่วโมง หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส สอง ชั่วโมง คราวนี้ก่อนที่จะใช้งานเนี่ยเราก็อาจจะเผาลนนิดหน่อยเพื่อไล่อากาศแถบนี้แล้วก็ฆ่าจุลินทรีย์นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดกระบอกไปเป็ด นักศึกษาสังเกตนะคะว่าเราจะวางให้ เหลื่อมออกมาจากโต๊ะเล็กน้อยนะคะ แล้วฝาอันนี้เนี่ยเราก็จะไม่มาวางคว่ำหรือวางหงาย เพราะว่าจุลินทรีย์จะตกลงไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะวางอย่างนี้ค่ะ เป็นแนวเดียวกัน เราก็ระวังอย่าให้มันกิ้ง นะคะ คราวนี้เสร็จแล้วเราก็จะเลือกว่าเราจะถ่ายเชื้อ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ไปเป็ดขนาดหนึ่งก็ได้ นะคะ คราวนี้ไปเป็ดเนี่ยเวลาที่เราจะเอาไปเป็ดอันไหนนะคะ นักศึกษาก็จะต้อง หยิบเฉพาะไปเป็ดอันที่เราต้องการใช้ สมมติเราต้องการหนึ่งในที่นี้นะคะ ก็ให้เราใช้นิ้วก้อย นะคะ แตะที่ไปเป็ดขนาด หนึ่งมิลลิลิตร เฉพาะอันเดียวออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็วางกระบอกใส่ pipette ไว้ในแนวเดิม คราวนี้ pipette อันนี้เนี่ยจะเผาก็ได้หรือไม่เผาก็ได้ แต่เวลาเผาเนี่ยก็เผาเพียงเล็กน้อยแค่นั้นพอ จริงๆนักศึกษาไม่ต้องเผาก็ได้นะคะ แล้วนักศึกษาก็หยิบหลอดที่เราต้องการจะถ่ายเชื้อขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ในการทดลองนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ลูกยางธรรมดาหรือว่าตอนนี้เรามี T-way อยู่ วิธีการใช้ T-way ก็คือเราต้องกดไล่อากาศออกก่อน ก็คือกดที่ปุ่ม A ตรงนี้นะคะ แล้วก็บีบไล่อากาศออก เสร็จแล้ว เราก็สวมไปกับ pipette ของเรานะคะ คราวนี้พอเราสวม pipette เราแล้ว นักศึกษาดูวิธีการจับ pipette นะคะ เสร็จแล้วเราก็หลอดที่เราเชื้อจุลินทรีย์ที่เราต้องการถ่ายเชื้อออกมานะคะ เราก็เปิด คราวนี้วิธีการจับ pipette ของเราเนี่ย เราจะเอา pipette ไว้วงนอก คือเราจะไม่เอา pipette ใส่เข้ามาวงใน เพราะมันจะแตะกับเสื้อผ้าของเรา ก็จะทำให้ปนเปื้อนนะคะ เวลาที่เปิดหลอดทดลองก็เหมือนกัน เราก็ใช้อุ้งมือกับนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็หมุนหลอดแบบนี้นะคะ เสร็จเราก็เผานะ ก็เผาจริงจังเลย บางคนเผาแค่อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราก็วางที่แร็กนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า S อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรากดที่ S ก็คือเหมือน suction ดูดขึ้นมา มันก็จะดูดสารละลายของเหลวขึ้นมานะคะ เสร็จแล้ว อ่า คราวนี้เราก็ดูว่าปริมาตรที่เราต้องการเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้มันจะดูดขึ้นมาสูงกว่าที่เราต้องการ เราก็กดตรงปุ่ม E ข้างๆนี้นะคะ ก็กดลงไปให้เหลือปริมาณจุลินทรีย์ที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ลนปากหลอดอันนี้แล้วก็ปิดนะคะ สังเกตว่า pipette เราก็พยายามยกให้อยู่ในแนวระดับนี้ อย่าให้มันหงายขึ้นไป แล้วก็หลอดอาหารเลี้ยงเชื้ออาหารเหลวอันใหม่ก็คือ เอ็น บี นะคะ Nutrient Broth มา แล้วก็เปิดหลอดเผานะคะ แล้วก็ใส่เชื้อของเราเข้าไปนะแล้วกด E กด E เชื้อของเราก็ลงไปข้างล่าง คราวนี้เวลาที่ใส่เชื้อเนี่ยนักศึกษาพยายามใส่ให้ลึกๆหน่อย อย่ามาแตะอยู่ข้างบนแบบนี้ เพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์มันจะตกอยู่แถวนี้นะคะ เราก็เผาหลอดปิดให้เรียบร้อย ค่ะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายเชื้อ คราวนี้ pipette ของเราที่ใช้แล้วนะคะ เราก็มีลูกยางอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดเราดึงออกตอนนี้เนี่ย เชื้อมันจะกระเด็นไปตามโต๊ะ เพราะฉะนั้นให้นักศึกษาเนี่ย มาดึงที่รางใส่ pipette อย่างนี้นะคะ ซึ่งมีน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ เพราะว่าถ้าเกิดมีเชื้อกระเด็นออกมา มันก็จะอยู่ในรางนี้ นะคะ ก็เป็นอันเสร็จการทดลองนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายเชื้อต่างๆนะคะ ที่อยู่ในหลอดก็เช่นเดียวกัน เราก็ใส่ rack แล้วก็ไปบ่มด้วยเช่นกันค่ะ ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ที่ incubator ตู้บ่มค่ะ